สวัสดีครับ ช่อง Yai Channel นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้อัดคลิปบ้านตัวเองมานานนะครับวันนี้พอมีเวลาว่าง ก็เลยจะมาถ่ายคลิปรีวิวบ้านให้ดูว่าทำถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็คือวิวตอนพระอาทิตย์ตกตรงหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ตอนนี้ทำถึงไหนแล้วนี่ครับ ตอนนี้เริ่มทาสีแล้วครับ เริ่มทาสี ยิงฝ้าข้างบนยิงฝ้าแล้ว รอฉาบนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนครับ ติดฟงติดไฟเสร็จเรียบร้อยครับ มีงานเดินท่อ อี เอ็ม ที นะครับอันนี้เจ้าของบ้านทำเองทำเองครับเป็นจะเป็นโคมสีดำไฟจะเป็นสีวอร์มนะครับเป็นสีส้มครับกำลังจะเริ่มปูกระเบื้องครับในห้องน้ำในห้องน้ำกำลังจะเริ่มปูกระเบื้องแล้วตรงนี้เป็นโล่งนะครับข้างล่าง นั่งชมวิวได้เหมือนกันชมเดินเองครับก็ประหยัดได้เยอะประหยัดค่าช่างได้เยอะทำไปนะครับบันไดจะเป็นบันไดเหล็กนะครับบันไดเหล็กเปลือยเดี๋ยวจะทาสีไหนครับคอยชมอีกทีพาไปดูข้างบนนะครับยังไม่ได้ปูกระเบื้องครับข้างบน ฝ้านี้จะใช้เป็นสีไม้สักครับ อันนี้ ให้โชว์ลายไม้หน่อย อันนี้คือระเบียงชั้นสองครับ อันนี้เป็นระเบียงบาร์นะครับ ไว้นั่ง กินนั่งชมวิวไปครับนี้ ด้านข้างก็เป็นไม้ระแนง ตอนแรกว่าจะไม่ทำครับแต่มันเวลาฝนตกมันจะเปียก มันจะสาดเข้ามาข้างใน ให้ทำเป็นไม้ระแนงครับ กันฝน ชั้นข้างใน เห็นดูประตูครับ จะเป็นประตูกระจกนะครับตรงนี้ ผนัง เป็นฝ้าครับ ฝ้าจะเปิดโล่งขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นระเบียงห้องนอน ห้องนอนโล่ง ตรงแผ่นระเบียงนี้ปุด้วย ไม้ฝา ไม้ฝา ทั้งหมดเลย มีไฟสองฝั่ง ต้องมาชมกลางคืนครับไฟเปิดได้ ผมเพิ่งขึ้นบ้านใหม่เมื่อวันที่สิบเอ็ดนี่ครับ สิบเอ็ดเดือนสาม ผมก็มานอนที่สามคืนแล้วบ้านยังไม่เสร็จ มีส่วนข้างหลังมีห้องน้ำ น้ำยังไม่ได้ปูกระเบื้องครับข้างบน มีฝ้ายังไงเสร็จหมดแล้ว นี่ครับสวยไหมครับ วิว ทำไมถึงต้องสร้างบ้านตรงนี้ ก็เพราะวิวนะว่าข้างล่างมันวิวสวยตอนเย็น ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ เก็บสี น่าจะเสร็จแล้ว งานฝ้าก็ใกล้ละ นี่หาเก้าอี้มานั่งก็ โอเคนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ สมมติตรงไฟจะเป็น จะออกโทน warm นะครับ สวิตช์ไฟก็จะเป็นหน้าดำ ของช้างมีสีขาวหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายกลางคืนมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวฝ้านี่ทาสียังไม่เสร็จข้างใน ยังไม่ได้ติดติดไฟรอให้ฝ้าเสร็จก่อนครับ มันก็จะมี ช่องติดแอร์สำหรับแอร์เครื่องปรับอากาศ โอเคเดี๋ยวไปลงข้างดูข้างล่างต่อครับ ช่างกำลังไล่ทาสีอยู่ ส่วนบันไดนี้จะเอาเป็นสีไม้ฮอกกานีครับ โทนแดง ก็บอกจะเอา เหล็กทั้งหมดที่อยู่โครงสร้างเหล็กใช้มันเป็นสีดำ ระเบียงก็สีดำ บันไดก็สีดำ เดี๋ยวมันจะใส่กลางคืนให้ดูครับ ว่าไฟจะออกมาในประมาณไหน เผื่อ คนที่ติดตามอยากดูครับ บ้านจะเสร็จมายังไง ไอ้ตรงโล่งๆข้างหน้านี้ก็จะเป็นกระจก ติดกระจกทั้งหมดเลย เดี๋ยวค่อยดู น่าจะช่วงปลาย ปลายเดือนนะฮะกระจกมันจะเข้าได้ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง Yai Channel ครับเดี๋ยวจะ ถ่ายความคืบหน้าให้ดูอีกทีครับว่า บ้านจะออกมาหน้าตายังไงสีออกเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ไฟตอนกลางคืนครับ อืม ก็จะประมาณนี้ครับ อืม เป็นบ้านสวนแงก็จะเยอะหน่อย ไฟห้องโถงยังไม่เสร็จห้องนอนยังไม่เสร็จ ฝ้ายังไม่เสร็จครับ ประมาณนี้ สีก็ยังไม่เสร็จ นี่ครับเริ่มแสงสว่างด้านข้างนิดหน่อย โอเค